เอาจับ หลังอะไรหลังใบหูด้านไหน
หลังใบหูด้านซ้าย
ซ้ายใช่ไหมเอาหวีออก คือหวีอ่ะมันต้องมาล็อกล็อกล็อกข้างบนกรอบทรงแม่ มันล็อกอยู่ข้างบนเนี่ยถ้าแม่ไปวางอยู่เนี้ยมันไปขวางอะไร
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปขวางทางปัตเตอร์เลียนใช่ไหม
อ๋อ
เอาหวีล็อกไว้สูงสูงใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
ล็อกไว้
อ๋อแล้ว
เสร็จแล้วแม่ก็ตะแคงมุมใช่ไหม
ตะแคง
ลงน้ำหนักไปที่มุมด้านซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ตะแคงขึ้นไปเนี่ย
ตะแคง ค่ะ
ใช่ไหมพอไถไปเนี่ยพอติดใบหูใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็ต้องเอาอะไร เอานิ้ว
เอานิ้วกด
ชี้เนี่ยกดใบหูลงใช่ไหมพับไปข้างหน้าใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไถอ้อมหูใช่ไหมคะ
ไถอ้อมหูค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ไถอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ไถอ้อมหูค่ะค่ะ
นี่ใช่ไหม แล้วก็อะไรไถ
เลี้ยว เลี้ยว
ไถแล้วเลี้ยวกี่เลี้ยว
ไถไถ ไถตรงเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ไป
ตรงตรง
ตรงเหิน
เลี้ยวออก
แล้วก็ซ้าย
เลี้ยวซ้ายเอาทำสิ
เลี้ยวขวา ตรงตรง เลี้ยวออก โอเค
เอาแม่ไถกลับมานี้ไถกลับมาอีกรอบนึง ไถเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย พับหูมีแตะหูไว้นิ้วแตะหู นั่นแหละนะ ช่างกุ้งมหาชัยนะสอนตัดผมโดยช่างใหญ่เพชรมหาชนครับบ๊ายบาย